เรื่องแห่งความผูกพันของเรา จากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กัน คอยดูแลหัวใจและนับตั้งแต่นั้น ผ่านไปทุกวัน ผ่านเดือนและปี ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่า ที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป
สวัสดีค่ะ ไอซ์นะจ๊ะ ก็1 ปีแล้วนะคะสำหรับบ้านน้อยหอยสังของเราบ้านไอโซนะคะ ก็1 ปีที่ผ่านมาเราได้เจอกันบ่อยมาก แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนในบ้านเลยนะคะที่อยู่กันมาตั้งแต่เปิดจนมาถึงตอนนี้ยังไม่ปิดนะ <laughs> อยู่กันมาตั้งแต่เปิดเลยแล้วก็ยังมีสมาชิกยังมีพี่ๆน้องๆเข้ามาหาเข้ามาเจอกันบ่อยๆ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็รักพวกเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ เอ็นดูพวกเรามาตั้งแต่ในบ้านจนมาถึงตอนนี้ไม่ว่าจะแบบว่า จะมีใครเข้ามาใหม่ จะมีใครออกไปบ้างยังไง ก็ยังรักทุกคนที่แบบว่าเคยเป็นไอโซนะคะ ก็ รักมากๆเลย ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ ไปหา มาเจอกันมาร่วมสนุกมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันทั้งคอนไอโซที่ผ่านมาทั้งสองครั้ง รักทุกคนมากๆเลยนะคะ สุขสันต์วันเกิด บ๊ายบาย
Happy Birthday ครับ <laughs> ครับ Happy Birthday ครับ ก็ครบ1 ปีก็ รักพวกเราไปนานๆนะครับผม ก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ก็ขอให้ป้าดีตามถ่ายรูปไปนานๆแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ
ที่แห่งนี้เราได้เติมความผูกพัน ตลอดไป